มองอขอ journey วันนี้จะพาทุกคนไปมูตามรีวิวกันค่ะ วันนี้มองอมาที่วัดเทวราชกุญชรวรวิหารค่ะ สถานที่ของวัดตั้งอยู่ใกล้ๆกับหอสมุดแห่งชาติเลยนะคะ มาง่ายมากๆเลยทุกคน ภายในวัดนะคะ มีที่จอดรถเยอะมากเลย หรือว่าใครจะจอดรถบริเวณหน้าวัดก็ได้นะคะ สำหรับสถานที่ซื้อดอกไม้ซื้อได้ตั้งแต่บริเวณหน้าวัด หรือว่าบริเวณหลังวัดทางไปท่าเรือได้เลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าวันนี้มาไหว้องค์เทวราชเนรมิตนะคะ ตามรีวิวเลยทุกคนจะบอกว่ามาแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆ แต่ว่ามารอบนี้นะคะ แบบเสียใจนิดนึง เพราะว่าเขาปิดไม่ให้ขึ้นไปไหว้แล้วก็เอาหน้าผากไปแปะกับตรงนิ้วท่านนะคะ วันนี้เขาได้กั้นไว้ แต่ว่าเราก็ยืนอธิษฐานด้านหน้าได้นะคะ จากนั้นก็ต่อไปนะคะ ไปบริเวณท่าน้ำของวัดนะ จะเป็นที่ปล่อยปลา ทุกคนสามารถมาซื้อดอกไม้ตรงนี้ได้นะคะ เดินมาอีกนิดเดียวก็เป็นท่าน้ำของวัดเทวราชกุญชรแล้วทุกคนจะ